สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะ พี่อ้อยจะมาทำรีวิวนะคะแหนมเห็ดเนาะแหนมเห็ดเนี่ยพี่อ้อยสั่งซื้อมานะคะ อันนี้เป็นอ่าแหนมเห็ดเจนะคะ อันนี้เขาขายถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาบอกว่าถุงหนึ่งจะมีอ่าประมาณยี่สิบ ห้าหรือยี่สิบหกลูกเนาะ นับนับ <laughs> หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด มียี่สิบสองลูก ถุงหนึ่งมียี่สิบสองลูกนะคะ น่าจะเหมือนกันทั้งหมดเนาะ พี่อ้อยซื้อมาสั่งมาสองถุงนะคะ เป็นแหนมเห็ด อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มาจากวังน้ำเขียวนะคะ ส่งมาจากวังน้ำเขียวเนาะ เป็นแหนมเห็ดเจนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองดูเนาะอ่าเดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่เบอร์โทรเอาไว้นะคะ ข้างล่างนะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ช่วงนี้ยังยังอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่งน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีการล้างท้องหรือว่าทานก่อนสองวันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ของพี่อ้อยพี่อ้อยทานก่อนสองวัน แต่หลักๆเลยพี่อ้อยทานอยู่แล้วเนาะ ก็ก็เลยไปเหมือนกับจะไม่ค่อยรู้ <laughs> รู้วันรู้เดือนเท่าไหร่นะคะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงเทศกาลกินเจหรือว่า อ่าอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่อ้อยจะทานสลับกันอยู่แล้วนะคะ ระหว่างเจกับมังสวิรัติเนาะ อันนี้ก็เป็นแหนมเห็ดเจนะคะ ส่วนที่พี่อ้อยทำก็ยังอยู่นะคะ ยังอยู่ อันนั้นเป็นมังสวิรัติอันนั้นใส่กระเทียม อันนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ตัวนี้เขาบอกไม่มีกระเทียมนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยแกะชิม ซิว่าอร่อยไหม แต่ดูจากสีที่ก้อนเห็ด เดี๋ยวพี่อ้อยจะบอกนะ แต่ด้วยตาของพี่อ้อย พี่อ้อยคิดว่านะ เขาน่าจะใส่ ผสมแบบโปรตีนเกษตรนะคะ เป็นแหนมเห็ดนะคะ ส่วนที่พี่อ้อยเข้าใจนะคะ เขาก็น่าจะมีปนนะคะ แต่ว่าน้อยมากเลยนะคะ น้อยมากเลย ก็อร่อยนะคะ อร่อย ที่แน่ๆเนาะ เนี่ยเขาใส่ลูกโดดนะคะ <laughs> ใส่พริกขี้หนูสวนมาด้วย อร่อยค่ะ แต่คนถ้าถ้าชอบเปรี้ยวนะคะ ก็ทิ้งไว้อีกสักสองวันเนาะ ทิ้งไว้สักสองวัน แต่ถ้าถ้าไม่ชอบเปรี้ยวจะทานเลยก็ทานได้นะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ อ่า เขาจะใช้ชื่อแหนมเห็ดวังน้ำเขียวนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่เบอร์โทรเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็สั่งนะคะ สั่งได้เลยเนาะ พี่อ้อยไม่ได้อะไรหรอกนะคะ เพราะว่าสั่งมาทานเนาะ ก็ ก็แนะนำสำหรับคนที่ทานทานเจนะคะ ถ้าอยากจะมีอาหารเจทานอีกแบบนึงก็คือเป็นแหนมเห็ดนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ